ขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทั้ง หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย กว่าท่านของผมนะครับ ในช่วงเวลาสำคัญช่วงเวลานี้นะครับ ในช่วงเวลาพักผ่อนของ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ให้ เอฟ ซี ชมเหรียญที่มีความงดงามเข้มขลังนะครับ มีพุทธคุณนะครับ เด่นในทุกด้านนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ นั่นคือเหรียญองค์บุรพาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตเถระ หรือหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ ซึ่งเหรียญนี้อธิษฐานจิตโดยหลวงปู่บุญนาธรรมทินโน วัดป่าโสติผลจังหวัดสกลนครนะครับ ปี ห้าแปด นะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตเถระนะครับ หรือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต นั่งขัดสมาธิเต็มองค์บนอาสนะของท่านนะครับ และมียันอยู่ด้านบนหลวงพ่อตามที่ เอฟ ซี เห็น ด้านขวาเหรียญมีโค้ดนะครับ ตอกคำว่ามั่นอยู่นะครับ และก็ด้านล่างจะเรียกข้อความหลวงปู่มั่นภูริทัตโตสารพัดดีนะครับ ห่วงปิดด้านบนพลิกไปให้ชมด้านหลังเหรียญประทับนะครับ พระนะครับ อุปคุตนะครับ พระอุปคุตนะครับ ปางจกบาทนะครับ จารึกข้อความเมตตาอธิษฐานจิต หลวงตาบุญหนาธรรมทินโนนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีอักขระยันต์อยู่รอบๆเหรียญตามแนวเหรียญรูปไข่นี้ ห่วงปิดนะครับ เห็นชัดเจนด้านบนห่วงปิดนะครับ เป็นเหรียญที่จัดสร้างด้วยโลหะทองผสมนะครับ สวยมากๆนะครับ คือในกระบวนการจัดสร้างเหรียญนี้นะครับ เอฟ ซี จะสังเกตเห็นเวลามีการหล่อพระหล่อเหรียญนะครับ จะมีการนำทองคำไปถวายนะครับ เพื่อเป็นส่วนประกอบของมวลสารพุทธคุณนะครับ เอฟ ซี สังเกตดู เหรียญนี้จึงเป็นเหรียญที่มีความงดงามเข้มขลังมากๆ และมีส่วนของทองผสมอยู่นะครับ ผมจะขยายให้ชม เอฟ ซี เห็นหรือยังครับว่าทองผสมอย่างไรนะครับ เอฟ ซี เห็นเนื้อแล้วใช่ไหมครับ ยิ่งขยายให้ชมบารมียิ่งสุดยอดเข้มขลังแห่งเหรียญนิยมมากๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะอธิบาย เอฟ ซี ยังไงนะครับ ว่าคมชัดชัดเจนในรายละเอียด และเข้มขลังด้วยบารมีองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตเถระ และหลวงปู่บุญนาธรรมทินโนมากขนาดไหนนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ และด้านบนคำว่าสารพัดดีมีลักษณะเป็นการตอกโค้ดสำคัญอีกหนึ่งจุดนะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้พระอุปคุตปางจกบาทนะครับ สุดยอดเข้มขลังมากๆ